ไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคน
ไฮไฮสวัสดีครับ
หมูเองนะคะ
จลิงเองครับ
ค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่เครื่องปั้นดินเผาณดอยดินแดงนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ดอยดินแดง เป็นโรงงานและศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา ก่อตั้งโดยอาจารย์สมลักษณ์ ปันติบุญ ศิลปินเซรามิกระดับนานาชาติ วัย ห้าสิบเอ็ด ปี ดอยดินแดงตั้งอยู่ที่บ้านป่าอ้อ ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ชื่อดอยดินแดงมาจากดินตั้งแต่ภูเขาจนถึงพื้นดินในแถบนี้ ซึ่งเป็นดินที่มีสีแดงและเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการทำงานเซรามิก นำวัตถุดิบมาจากดิน ไม้ แกลบ ใบไม้ ขี้เถ้าฟาง ขี้เถ้าไม้ไผ่ ที่มีอยู่ในชุมชน นำมาใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการนำมาเคลือบผิวให้เกิดสีสัน มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ผสมผสานระหว่างศิลปะดั้งเดิม กับศิลปะร่วมสมัยกลิ่นอายไทยญี่ปุ่น สื่อแนวคิดและอารมณ์ของผู้ปั้นกลายเป็นงานปั้นที่สามารถนำมาใช้สอยได้จริง พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเพื่อช่วยเพิ่มพูนรายได้
จุดเด่นของเครื่องปั้นดินเผาที่นี่คือ การใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติภายในท้องถิ่นโดยคำนึงถึงความปลอดภัย ประโยชน์การใช้งานและมีคุณค่าทางศิลปะ โดยเฉพาะสีและผิวของเครื่องปั้นดินเผา มีความโดดเด่น เป็นศิลปะร่วมสมัยที่สามารถใช้ตกแต่งบ้านได้ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตทำเครื่องปั้นดินเผาให้ได้รับชมกันภายในโรงงานอีกด้วย งานเซรามิกของดอยดินแดงแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ งานเซรามิกประเภทเครื่องถ้วย จาน ชาม ที่ใช้บนโต๊ะอาหาร รวมไปถึงแจกัน กระถาง และเครื่องประดับตกแต่งอาคาร กับผลงานศิลปะที่แฝงไปด้วยความรู้สึก จินตนาการ และเทคนิคเฉพาะตน
ค่ะ และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินลงไปที่คาเฟ่กันนะคะ ถ้าหากใครนะคะที่มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาด้วยนะคะ ไปเร็วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นี่ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาเที่ยวหรือว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่กันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เข้าสู่ช่วงเบื้องหลังการถ่ายทำงานครูตั้ม
มึงจะนอนบ้านกูอ่ะพวกมึงสองคนอ่ะ
มาถ่ายแล้วนะคะครู
จบแล้วนะคะครูตั้งสำหรับงานของครูพวกหนูทำสุดความสามารถแล้วค่ะ
ค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปตัดต่อนะคะ
จบนี่เพื่อนหนูเป็น beauty blogger ได้เลยค่ะ